มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคม 2565 ยาวไปจนกระทั่งถึง เดือนมิถุนายน 2565 ทั้งเดือนนะครับ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นของ ดีแทค ในระบบเติมเงิน มาใหม่สดๆกันเลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นใหม่อะไรหรอกนะครับ เพียงแต่ว่า เขาลดราคาลงนะครับเมื่อก่อนตัว 8 เมกเนี่ยอยู่ที่ 175 บาท ตอนนี้เขาลดราคาลงเหลือ 150 บาท แล้วก็ 20 เมกเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็น 300 บาท แต่ตอนนี้ลดราคาลงมาเหลือ 200 บาทนะครับ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ เป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ ถ้าต้องการจะเอามาใช้งานในด้านของเน็ตอย่างเดียวใส่ใน Wi-Fi Hotspot ใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมนะครับ หรือใส่ในWi-Fi ใส่ซิมนะครับ เอามาปล่อย Wi-Fi เล่นกันในบ้าน ก็ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับในเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่าไม่มีโทรฟรีนะครับ ย้ำว่าไม่มีโทรฟรี เป็นเน็ตอย่างเดียว เน็ตล้วนๆนะครับ เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว และที่สำคัญเป็นเบอร์ใหม่อย่างเดียวด้วยนะครับ เป็นเบอร์ใหม่อย่างเดียวนะครับ ส่วนคุณที่เป็นเบอร์เก่าอันนี้ยังสมัครไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นเบอร์ใหม่ คนที่เป็นเบอร์เก่าเดี๋ยวต้องรอไปอีกนะครับ รอไปอีกสัก 2-3 เดือน มันก็จะมาแน่นอนนะครับ แต่ว่าณวันนี้ที่มาอัปเดตข้อมูลก็คือวันที่ 23 พฤษภาคม 2565 เวลา 15:37 น.โดยประมาณที่นำอัปเดตข้อมูลนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นตัวนี้เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคม 2565 ไปจนกระทั่งถึง 30 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็คือว่ามาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันก่อนนะครับ แล้วก็วัน 24 พฤษภาคมของ 2565 นั้นเราเริ่มที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้ แล้วก็สมัครได้ไปจนกระทั่งถึง 30 มิถุนายน 2565 นะครับ เบอร์ที่เปิดเบอร์ใหม่นั้นจะต้องเป็นเบอร์ที่เปิดมาไม่เกิน 7 วัน ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ ซิมราคา 49 บาทได้หมดทุกซิมยกเว้นทัวริสซิมกับยกเว้นซิมแฮปปี้คอเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับเน็ตโปรเสริมเน็ตแบบไม่อั้นนี้เป็นเน็ตที่รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ150 บาทนี่รวมภาษีแล้ว แล้วก็ 200 บาทนี่ก็รวมภาษีแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะต่ออายุอัตโนมัติให้อีก 6 รอบนะครับต่ออายุอัตโนมัติให้เรา 6 รอบเลยเราเติมเงินเข้าไปล่วงหน้าพอถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะต่อให้เองอัตโนมัติหรือถ้าเราลืมเราแค่ปิดเน็ตนะครับปิดข้อมูลมือถือและเติมเงินเข้าไป150 บาทหรือ200 บาทหลังจากนั้นระบบก็จะต่อให้เองอัตโนมัติเหมือนกันนะครับที่สำคัญก็คือว่าคุณผู้ชมจะต้องปิดเน็ตก่อนนะครับปิดข้อมูลมือถือก่อนแล้วถึงจะเติมเงินเข้าไปหลังจากนั้นระบบก็จะต่อเน็ตให้เราเองอัตโนมัติในกรณีที่เราลืม เติมเงินไปล่วงหน้านะครับเราลืมเติมเงินไปล่วงหน้าเราสามารถเติมย้อนหลังก็ไปได้แต่จะต้องปิดข้อมูลมือถือก่อนนะครับมาดูตัวในเรื่องของเน็ตนะครับเขาบอกว่าเป็นเน็ตไม่อั้นเบิ้ลให้เร็วขึ้น2เท่าเป็นเน็ตไม่ลด speed คุ้ม ราคาเดิมนะครับเป็นเน็ตไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับเล่นกันแบบยาวๆกันไปเลยครับเล่นได้เล่นเอานะครับเล่นเยอะยิ่งดีห้ามนำมาโหลดบิตนะครับโหลดบิตถ้าเอามาใช้ในการโหลดบิตเนี่ยมันจะทำให้ความเร็วเราลดลงนะครับเพราะว่าโหลดบิตนั้นใช้ปริมาณเยอะแต่ถ้าเราโหลดสัก ไม่กี่นาทีแล้วก็หยุดไป สักพักหนึ่งนะครับหรือว่าโหลดวันละ1ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันพอที่จะทำได้บ้างนะครับแต่ถ้าเอามาโหลดบิตยาวๆทั้งวันทั้งคืนอันนี้ทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะลดความเร็วเราลงนะครับนี่คือเงื่อนไขถ้าจะเอา8 เมกะบิต per sec นะครับ150 บาทรวมภาษีแล้วใช้ได้นาน30 วันไม่แถมโทรฟรีกดดอกจัน104ดอกจัน284ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับแล้วก็20 เมกะบิต per sec 200 บาท30 วันรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีโทรฟรีนะครับกดดอกจัน104ดอกจัน285ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะเอาโทรฟรีเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องจ่ายเพิ่มอีก50 บาทนะครับกดดอกจัน104ดอกจัน90ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับสำหรับเรื่องของการขอซื้อโทรฟรีเพิ่มนะครับเป็นการโทรฟรีทุกเครือข่ายเพิ่มเนี่ยเพิ่มอีก50 บาทนะครับถ้าจะเอาโทรฟรีเพิ่มก็มาด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเอาตัวที่มันเสร็จสรรพเลยนะครับตัวแถมโทรฟรีด้วยเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่นะครับตัว8เมกนะ8เมกยังได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมขอหารูปแป๊บหนึ่งนะครับตัว8เมกนะมันยังได้อยู่นะครับ8เมก8เมกไปไหนแล้วนะตัวนี้นะครับ8เมกแถมโทรฟรี ตัวนี้นะครับ8เมกแถมโทรฟรี ตัวนี้นะครับ8เมกแถมโทรฟรี เดี๋ยวขอเปิดตัวนี้แป๊บหนึ่งครับของเรารายการสดนะครับของเรารายการสด ไม่ตัดต่อนะครับของเรารายการสด โอเคครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเอาแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับใช้ตัวนี้มันจะคุ้มกว่านะครับ175 บาท 30 วันกดดอกจัน104ดอกจัน8ดอกจัน180ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่แถมโทรฟรีถ้าจะเอาโทรฟรีเพิ่มเข้ามาเนี่ยเราก็จะต้องจ่ายเพิ่มอีก50 150บวก50ก็เป็น200มันถือว่ายังแพงอยู่นะครับ ส่วนความเร็ว 20 เมกะบิต per sec 200 บาท 30 วันนี้นะครับกดดอกจัน104ดอกจัน285ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับถ้าคุณผู้ชมจะเอาโทรฟรีเพิ่มก็จ่ายเพิ่มอีก50 บาท ก็รวมเป็น250 บาทได้ทั้งเน็ตได้ทั้งโทร นะครับก็ถือว่ายังพอที่จะคุ้มอยู่นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเป็น 20 เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่299 บาทแต่ถ้าเราเอาตัวนี้นะครับเราไหนล่ะแต่ถ้าเราเอาตัวนี้ ดูนี่ถ้าเราเอาตัวนี้200 บาทบวกกับค่าโทรฟรีเพิ่มอีก50 บาทก็เป็น250 บาทตัวนี้มันจะคุ้มกว่าแต่ว่าโทรฟรีเพิ่มที่เราซื้อเพิ่มมานะมันได้แค่3เดือนต่อ1เบอร์นะครับต่อ1เบอร์ใหม่เนี่ยได้แค่3เดือนแล้วก็ตัวนี้อยู่ได้6เดือนนะครับก็ลองดูก็แล้วกันนะครับว่าเราจะเอาตัวไหนที่มันจะคุ้มกว่านะครับแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยแถมโทรฟรีด้วยก็299 บาทนะครับอันนี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมาเอาตัวนี้ก็200 บาทบวกกับค่าโทรฟรีเพิ่มอีก50 บาทนะครับโทรฟรีเพิ่มเนี่ยกดดอกจัน104ดอกจัน90ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับเพื่อซื้อโทรฟรีเพิ่ม นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมกันอยู่ในตอนนี้นะครับนั่นคือเรื่องราวของแพ็กเกจที่มาใหม่นะครับเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี8 เมกะบิต per sec 150 บาทนาน30 วันกดดอกจัน104ดอกจัน284ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกแล้วก็20 เมกะบิต per sec 200 บาท 30 วันรวมภาษีแล้วไม่มีโทรฟรีกดดอกจัน104ดอกจัน285ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับนี่คือเรื่องราวของการนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ร้านสลูทคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขานะครับสาขามะนังโทร 082 649 9917 แล้วก็ ID Line 0869666338 ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับส่วนตัวอื่นก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับผมรีบนิดนึงพยายามรวบรัดเวลาอย่าให้เกิน10 นาทีนะครับเดี๋ยวมันลง TikTok ไม่ได้นะครับ ส่วนตัวอื่น2 เมก120 บาท 30 วันยังมีอยู่เหมือนเดิมแล้วก็30 เมกแถมโทรฟรี265 บาทยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ30 วันก็ติดต่อร้านค้ากันได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะได้ตัวนี้กดรหัสได้เลยครับซื้อเบอร์มาใหม่ก็ใช้งานได้เลยนะครับสำหรับของ ดีแทค ก็มีไว้เพียงแค่นี้นะครับส่วนตัวอื่นน่าจะตามมาเร็วๆนี้นะครับสำหรับเทปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ